ทำไมคุณถึงเหมาะสมกับงานตำแหน่งนี้นะคะ หรือ why are you a good fit for this role คำตอบของเราค่ะ ควรจะมี 3 ส่วน โดยรวมๆแล้วเนี่ยควรจะมีความยาวไม่เกิน 2-3 นาที ส่วนแรกค่ะก็คือเราสามารถนำอะไรมาสู่งานหรือตำแหน่งที่เราสมัครนี้ได้บ้าง ส่วนที่ 2 เราเนี่ยต้องการอะไรจากงานตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนที่ 3 อะไรที่ทำให้เราไม่เหมือนใครหรือไม่เหมือนผู้สมัครท่านอื่นๆ วิธีการจัดโครงสร้างคำตอบของเราค่ะ ประมาณ 50% เลยนะคะของเวลาเนี่ยกับอันแรกว่าสิ่งที่เรานำมาสู่งานนี้ได้หรือ value ของเราเนี่ยคืออะไร 30%สำหรับสิ่งที่เราต้องการได้รับจากงานอันนี้ค่ะ แล้วก็ 20%ที่เหลือสำหรับสิ่งที่ทำให้เราไม่เหมือนผู้สมัครท่านอื่นๆ ตัวอย่างเนอะเดี๋ยวก้อยเล่าให้ฟัง โอเค ตอนที่ก้อยสัมภาษณ์งานนะคะสำหรับการเป็นตัว Account Manager เนี่ยก้อยก็ได้เล่าให้ผู้สัมภาษณ์ฟังว่าจุดที่ชอบที่สุดนะคะของงานที่รู้สึกตื่นเต้นภูมิใจทุกครั้งเนี่ยก็คือ